คือคนไทยก็อยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คนอเมริกาเองเนี่ยก็อยากจะย้ายไปอยู่เม็กซิโก
Latinoamérica.
ไทยเนี่ยสวรรค์ของคนอเมริไทยไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกา เพราะว่าของไทยเนี่ยมีครบหมด
Uno, dos, tres y sabrosura para que vengan a bailar.
ในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีมีสุภาษิตว่า the grass next door, next door is always greener ก็คือหญ้าข้างๆบ้านเนี่ยสีเขียวกว่าตลอดเวลา เพราะว่าเรามองแต่ คนข้างๆบ้านเราไม่ได้มองตัวเอง คือคนไทยก็อยากจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยพอมีอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆรายได้มันไม่ได้มากขึ้น คือถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันต้องมีรายได้แบบ อดีตนายกใช่ไหมที่ที่อยู่ดูไบอะไรเงี้ยเคยอ่านบทความไงว่าเขาจะใช้อย่างน้อยอ่ะสามสิบล้านบาทต่อเดือน แล้วเขาอยู่มากี่ปีแล้ว แสดงว่าเขาก็ต้องมีเงินเยอะมาก เพราะว่า ถ้าจะอยู่อย่างดูไบได้เนี่ยเขาอย่างอยู่แบบเขาเนี่ยคุณต้องมีคนขับรถ คุณต้องมีคนทำอาหาร คุณต้องช้อปปิ้ง grocery แล้ว เเขาก็เดินทางไปไปนู่นไปนี่ด้วยนะรอบโลกคือคือถ้าอยู่ต่างประเทศคุณต้องมีเงินเยอะมาก ถ้าจะ retire ในอเมริกาเนี่ยคุณต้องมีเงินอย่างน้อยหมื่นเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ผมเคยอยู่มาแล้วหมื่นหมื่นเหรียญบางทีก็เอาไม่อยู่นะเดือนละสี่แสน สามแสน สี่แสนถ้าถ้าไปอยู่อเมริกาถ้าจะอยู่แบบสบายๆนะ เพราะว่าหนึ่งคุณต้องเติมน้ำมัน คุณต้องกินอยู่ค่าไฟค่าน้ำมีบ้านอีก เราต้องมีค่าเดินทาง ส่วนใหญ่เดินทางนี่ข้ามรัฐตลอด ถ้าจะไม่งั้นคุณก็อยู่บ้านอย่างเดียวมันไม่ใช่ ไปนู่นไปนี่แป๊บเดียวก็หมดแล้ว กินอยู่แต่ละวันก็หมดแล้วกินอยู่แต่ละวันมื้อหนึ่งวันหนึ่งวันร้อยวันละร้อยเหรียญก็แทบจะเอาไม่อยู่แล้ว เป็นโรบินฮูดแล้วคุณหางานทำอะไรอ่ะ อย่างยกตัวอย่างคนที่เขาไปเขาไปอยู่เนี่ยอย่างที่ใครนะ ไปขับอูเบอร์เขาก็ยังอยู่แทบจะไม่ได้เลยอยู่แบบมื้ออดมื้อกินมื้อ อย่างชื่ออะไรนะที่หัวขาวอ่ะนั่นอ่ะไปนั่นอ่ะไปขอแบบ สวัสดิการรัฐน่ะ คือเป็นจะเป็น homeless อยู่แล้วถูกไหมเขาอยู่ อยู่อเมริกาใช่ คือต้องไปขอสวัสดิการรัฐน่ะสวัสดิการผู้สูงอายุอ่ะ
อดีตสส
เออเป็นอดีตสสอดีตรัฐมนตรีด้วย คือต้องไปอยู่แบบนั้นน่ะ คือคือถ้าคุณไม่มีเงิน อย่าหวังเลยว่าจะอยู่แบบสุขสบายฝรั่งเศสมันก็เป็นมันก็พิสูจยากกว่าเป็นเสรีนิยม ตอนนี้ก็คือมีแต่ immigrant จากแอฟริกาเต็มไปหมด เอาแค่ทีมชาติฝรั่งเศสก็รู้แล้ว ดูแล้วไม่เหมือนฝรั่งเศสเลย ผิวดำกันหมด ในปารีสก็เหมือนกัน คือ ในปารีสนี่ถ้าคุณเดินคุณเข้า metro เดินเอ่อเดินทางด้วย metro นี่โอ้โหน่ากลัวมาก ในเยอรมันตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะเรื่อง ผู้อพยพตุรกีก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แล้วก็คดีก็เยอะด้วย ขนาดในสวีเดนเองก็มีนะผู้อพยพแบบจากตะวันออก Middle East หรือว่ายุโรปตะวันออกนะก็เต็มไปหมด แล้วก็ก่ออาชญากรรมเยอะด้วย ประเทศที่มีเสรีภาพแต่ การแต่การหางานมันก็ไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้ว คือคนที่มันก็จริงๆมันก็คือการศึกษา แต่คนที่จะเข้าเรียนในใน ประเทศเหล่านั้นได้ก็ต้องมีเงินยกตัวอย่างคุณจะเข้าเรียน Ivy League ได้ยังไง ต่อให้คุณได้ทุนมาคุณก็ต้องมีเงินจ่ายค่าค่าเช่า ค่าเช่าห้องค่าหอ หรือว่า ถ้าครอบครัวคุณไม่ได้รวยคุณไม่ได้ scholarship คุณก็เรียนมหาลัยธรรมดาก็ยากมากแล้ว ผมเคยอยู่อเมริกาเนี่ยค่าเรียน เอาแค่แค่มหาลัยของรัฐคุณก็ต้องเสียประมาณหมื่นกว่าเหรียญต่อเดือนเออต่อปีต่อ semester อันนี้มหาลัยของรัฐนะมันก็ต้องหลายล้านอยู่แล้วคือมันก็แค่คนระดับกลาง คนชั้นกลางแล้วก็ไปต่อยอดคือคนระดับล่างแทบจะไม่ได้เข้าเรียนอยู่แล้ว แล้วคนระดับล่างนี่แหละก็คือกินหาเช้ากินค่ำ เป็นอัตราแบบ minimum wage คนระดับล่างนี่แหละที่ไม่สามารถ afford ที่จะอยู่อพาร์ตเมนต์ได้ หรือว่าเช่าบ้านได้ก็ต้องเป็น homeless คุณต้องมีตังค์สิคุณมีตังค์ต่อให้มันก็มีคนแบบไปแต่งงานนะเดี๋ยวนี้เห็นในเยอะแยะเลยเห็นในอ่านหนังสือพิมพ์อ่านในเพจเนี่ย แบบผู้หญิงไปแต่งงานแล้วถึงได้กรีนการ์ดก็ไปขยันทำงาน มันก็การเป็นการแต่งงานอ่ะ มันเยอะมันเยอะมันก็มีเยอะเหมือนกัน มันก็เป็นระบบทุนนิยมไงทุนนิยมมันก็กีดกันอยู่แล้วคือคนที่มีทรัพยากรมากมีทุนมาก มันก็กีดกันอยู่แล้วคือต่อให้คุณ ต่อให้บอกว่าการศึกษาดีแค่ไหนแต่คุณก็ต้องมีเงิน ในการเข้าเรียน ในการเข้าเรียนไม่ใช่แบบ คุณจะมาเป็น โรบินฮูดเริ่มจากเป็นศูนย์มันยากอะสมัยผมทำนี่มันยากมาก เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนี่แบบแทบจะหมดเวลา อย่างยกตัวอย่างคนคนแบบผีน้อยไปทำงานที่เกาหลีอย่างเงี้ย คือคุณก็ไปแค่เก็บเก็บเบอร์รี่เก็บอะไรเงี้ยคุณก็แบบไม่สามารถจริงๆก็ไม่ได้สามารถตั้งตัวได้หรอก งานที่เราเลือกได้อย่างที่เขาเรียกร้องกันเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ มันต้องเป็น citizen คือคุณต้องเป็น educate people อะ ที่ผมสามารถไปอยู่ได้เนี่ยผมแบบต้องถีบตัวมาอยู่แบบสบายมันยากไง ในอเมริกาตอนนี้ก็มีมีบทวิจัยเลยว่าคนคนคนอเมริกาเองเนี่ยก็อยากจะย้ายไปอยู่เม็กซิโกเพราะว่า หนึ่งค่าครองชีพเนี่ยสูงเริ่มเริ่มสูงเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยแหละพอเงินเฟ้อค่าครองชีพสูงรายได้คนขึ้นตามไม่ทันเงินเฟ้อ เรื่องแก๊สเรื่องน้ำมันค่าค่าเช่าบ้านสูง คือคนที่แบบเดือนชนเดือนตอนนี้มันไม่มีเงินเก็บไงมันก็อยู่แบบเดือนชนเดือน แล้วก็ตอนนี้ความปลอดภัยก็น้อยลง พอพอว่าเพราะว่าเริ่ม อยู่ยากแล้วความปลอดภัยน้อยลง อาชญากรรมสูงขึ้น คืออยู่แบบไม่มีความสุข เหมือนคนถามคนในเกาหลีใต้บางคนก็ยังเครียดนะอยู่แบบเครียดเพราะว่าค่าครองชีพสูง ถึงคุณภาพชีวิตมันดีแต่อยู่แล้วไม่มีความสุขไงเม็กซิโกก็ ค่าครองชีพต่ำกว่า บางเมือง ก็คุณภาพชีวิตมันก็ไม่ต่างกันมาก กับอเมริกา มันก็ตลกดีนะเพราะสมัยทรัมป์เขาก็ต้องการจะสร้างกำแพงไม่ให้คนเม็กซิกันเข้ามา เพราะว่าคนเม็กซิกันเข้ามาเนี่ยทำ เนี่ยปัญหาหนักเลยในอเมริกาพอพอกีดกันเม็กซิกันเพราะว่า อเมริกาเนี่ยมันไม่มี labor ราคาถูกคนที่จะแบบ ล้างจาน ทำพวก labor อย่างเดียวเหมือนเหมือนคนงานพม่าบ้านเราอะทำงานก่อสร้างทำงานล้างจานทำงานเ, เก็บมะเขือเทศอะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่เม็กซิกันทำทั้งนั้น นักลงทุนอสังหาเขาจะไปลงทุนที่โปรตุเกสเพราะว่าค่าครองชีพไม่สูงมากแล้วคุณได้ได้ privilege ได้สิทธิพิเศษของเชงเก้นอีกเดินทางได้ยุโรปอากาศก็สบายก็คล้ายๆกันกับเมืองไทยเมืองไทยตอนนี้คืออากาศแบบอบอุ่น ค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงมากไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล healthcare ก็ก็อยู่ในระดับค่อนข้างดีแล้วก็ราคาไม่สูงมากถ้าถ้าเขาต้องไปรักษาที่ยุโรปที่อเมริกาแล้วการเดินทางระดับสาธารณูปโภคถือว่าระดับขั้นดีระดับหนึ่งคือถ้าเปรียบเทียบกับมาเลเซียอันนี้เคยวิจัยมานะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อยากจะอยู่เมืองไทยมากกว่ามาเลเซียเพราะว่าการเดินทางมันสะดวกมากกว่า ของเรายังมีรถไฟฟ้าค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ได้แพงมากเกินไปค่าครองชีพก็ไม่ได้สูงมากเกินไป ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักแต่ก็สังเกตได้ว่าชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างจะ happy อยู่กับเมืองไทยมากกว่าเพราะว่าเราค่อนข้างเป็นประเทศที่เปิดแล้วก็ Service Mindset คนไทยเนี่ยค่อนข้าง friendly มากกว่าพูดไม่ได้เดี๋ยวก็ช่วยเหลือได้นี่ปรับปรุงนิดเดียวคือเราต้องปรับปรุงด้าน Service Mindset ก็คือเหมือนกับแบบการให้บริการ ของเราคนเราคนประเทศเรานี่ค่อนข้างจะ friendly อยู่แล้วเป็นสยามเมืองยิ้ม ค่าเงินไทยด้วยมั้งตอนนี้ตอนนี้ค่าเงินไทยก็ค่อนข้างต่ำต่างชาติเนี่ยเริ่มมีความสนใจมากขึ้นมาซื้อ property เมืองไทยคอนโดมิเนียมเดินทางก็สะดวกอาหารก็ค่อนข้างจะหลากหลาย รสชาติแล้วก็มีความเป็น เป็นครัวของโลกอยู่แล้วแล้วก็กรุงเทพก็เป็น hub ด้วยสามารถบินจากกรุงเทพไปนู่นไปนี่ได้ ไทยค่อนข้างจะเปิดเสรีมากกว่าแล้วก็ค่อนข้าง คนค่อนข้างจะเป็นมิตรมากกว่า แล้วก็วัฒนธรรมด้วย มันค่อนข้างจะ mingle ค่อนข้างจะผสมกลมกลืน กับ หลาย ๆ อย่าง มันไม่เหมือนมาเลมาเลนี่คนจีนก็จะแยกอยู่กับคนจีน พวกมาเลเองก็จะอยู่ส่วนของเขาเอง อินเดียก็จะแยกอยู่ของเขาเองก็คล้ายๆกับสิงคโปร์ แต่ของไทยนี่สามารถแบบอยู่กลมเกลียวร่วมกันได้หมด แล้วไทยค่อนข้างจะเปิดกว้าง รับวัฒนธรรมต่าง รับความเห็นต่าง จริง ๆ ไทยรับรับความเห็นต่างนี้จริง ๆ ค่อนข้างดีนะ จริง ๆ ควรจะให้มีทางด้านการเมืองด้วย <laughs> ทางด้านกฎหมายเนี่ยคอนโดมิเนียมน่าจะขายให้ต่างชาติได้ แต่ถ้าต้องขยะขายที่ดินเองเนี่ยมันอยู่ที่ปัญหามันอยู่ที่การควบคุมดูแลว่าว่าเอออย่าง เราจะสามารถดูแลไหวไหม รัฐบาลจะสามารถดูแลทั่วถึงหรือเปล่า ว่าจุดมุ่งหมายบางทีถ้าคนยิ่งซื้อเยอะเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไร บางสมัยก่อนก็มีพวกตะวันออกกลางมาซื้อซื้อที่ดินนี้ไปปลูก ทำเป็นสวน อุตสาหกรรมเลย หรือว่าบางทีก็ไปมาซื้อ ที่ดินติดทะเลอะไรเงี้ยทำรีสอร์ทจริง ๆ มันก็ควรจะให้ อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมเฉพาะคนไทยทำเท่านั้น แต่อย่างว่าแหละการตรวจสอบควบคุมมันยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นพวกอสังหาแนวแนวสูง ไม่ใช่อสังหาแนวราบจริงๆก็ควรนะอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ก็โอเคอยู่แล้ว เห็นเห็นได้ชัดมีข่าวหลายหลายอย่างที่จากคนจีนมาซื้อแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับฟอกเงินทำเป็น call center ที่ผิดกฎหมาย ก็เยอะมันต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าคอนโดนี่เขาก็มีสัดส่วนอยู่แล้วไงว่าต่างชาติถือครองไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มี หลีกเลี่ยงกันง่าย มาซื้อในนามบริษัทอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นอยู่ระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนอายุคนสูงอายุ เพราะว่าเขาเขาเขาอยู่แบบ fixed income ก็คือมีเงิน retire จริงๆอ่ะเราก็ต้องการนักท่องเที่ยวที่อยู่ยาว ใช้จ่าย ระยะยาวแล้วก็มีคุณภาพ ค่าครองชีพมันสามารถอยู่ได้ คือหนึ่งเนี่ยเขามีเงิน retire ที่เป็นเงิน fixed income มาจากประเทศนั้นอยู่แล้ว แล้วเขาก็มา คือคุณภาพชีวิตมันก็ไม่ได้ต่ำมาก เขาก็เหมือนกับมา retire เมืองไทยอ่ะมาหา มาหาเอ่อมาหาแฟน นี่อยู่อีสานเยอะเลยเขยอีสาน เต็มไปหมด จริงๆเราก็ควรจะมีนโยบายไงว่าเออเฮ้ยถ้าเกิดคุณ เอ่อเข้ามาแต่งงานได้ retire ได้ แต่มีความรู้คุณก็ต้องมาสอน ถูกไหมเพราะส่วนใหญ่ฝรั่งพวกนี้บางทีมา retire แล้วก็เป็นเป็นคนมีความรู้ไง คุณก็ต้องมาถ่ายทอดด้วย มาสอนภาษาก็ได้ ก็คือถ้ามองเป็นโอกาสมันก็เป็นโอกาส ถ้ามองเป็นวิกฤตมันก็เป็นวิกฤตอยู่ที่เราบริบทที่เราสร้าง อย่างยกตัวอย่างคนต่างชาติเขาเขาก็อยากมาอยู่เมืองไทย ก็แต่งงานได้ แล้วก็มีโอกาสตอนนี้ wellness นี่กำลังบูมมาก ธุรกิจ wellness ธุรกิจ anti aging ธุรกิจ retirement home ตอนนี้กำลังบูมมาก คือลองไปลองไปดูอ่ะเดี๋ยวนี้คอร์สจัดคอร์สพวกนี้เต็มไปหมด เพราะว่าอีกหน่อยคือคือเรารู้อยู่แล้วว่าไทยเนี่ยน่าจะเป็นประเทศแบบ ประเทศแบบ สูงอายุ แต่เราก็ควรจะต้องเป็น medical hub ด้วย ก็คือเราควรจะมีการวางยุทธศาสตร์ว่าเราให้ควรจะ เป็นศูนย์กลาง ทางด้าน retirement ด้วย การจัดการ ทางด้านดูแลผู้สูงอายุ healthcare อะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งจริงๆหมอไทยเก่งอยู่แล้ว